สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะมาเจอกันตอนเย็นๆนะ อากาศก็ร้อนทั้งวันนะ ตอนเย็นมันจะลดไหมดูอุณหภูมิก่อนอ่ะสามสิบหก สามสิบเจ็ด ก็ยังถือว่าร้อนอยู่นะแต่บางวันมันถึงสี่สิบนี่นี่ตับแลบตับแลบนะฮะ อ่ะคลิปนี้เราก็มาเจอสูตรของทิศมีนะทิศหกมี ไปเป็นลูกศิษย์ของ พระอาจารย์ท่านมหาง่ายอยู่กรุงเทพนั่นแหละฮะ ท่านก็ ไปบวชเรียนเขียนอ่านก็ได้ตัวเลขมานะท่านมหาง่ายให้มา อ้าวไปคำนวณนะไปอยู่บ้านนอกคำนวณดูมันออกตัวไหนนะ ก็ใครตามไม่ทันก็จะทำให้ดูนะพร้อมๆกันไปเลยนะ เลขที่มีชื่อว่าทิศหกมีนะสิบสองตัว ชุดล็อกนะบางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้า ทำเสร็จก็เถียงกันอยู่นั่นแหละทิศมีกับทิศสีนะ <laughs> มันจะออกตัวไหนเอางวดที่แล้วเข้านะ อ่ะตามชมเลยนะครับผม เลขทิศหกมีกับทิศสีมานะฮะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะ เดี๋ยวจะเขียนให้ดู ว่ามันออกตัวไหน ศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าเก้านะ อ่าธรรมดาก็เอาหลักหน่วยนี่แหละมาเขียนนะมาเดินนะ หลักหน่วยก็คือเจ็ดนี่แหละตัวสตาร์ทของมันนะพอเดินไปเลยเจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่งสอง อ่า เดี๋ยวเอาคนละสีเขียนดีกว่า เพราะว่าจะให้มัน ดูว่ามันไม่ปนกันนะสีไหนเป็นสีไหน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนั่นจบไปแล้ว ได้หกตัวนะก็เขียนมาอีกตัวหนึ่ง ขีดเส้นก่อนนะมันถึงจะได้รู้ว่า เขียนอีกห้องหนึ่งนะเจ็ด แปดอ่าต่อไปเรามาตั้งเก้าตรงนี้นะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามสี่ อ่าครับเอาสีแดงมาเขียนนะฮะ ห้า ห้าตรงนี้นะห้า หก เจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดต้องเอาทางนี้นะเอาเอา ห้า หก เจ็ดแปด เก้าศูนย์ อ่าสีแดงอยู่นอกนะ ถูกแล้วถูกแล้วอ่า มาอย่างนี้นะ ได้เลขทั้งหมดสิบสองตัว นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ทำเสร็จก็เถียงกันละทิศ หกกับทิศสี่ แต่ว่าเลขมันก็ออกให้แกอยู่นะ <coughs> เอาเลขที่ชนกันนะมา มันก็ออกของมันนะ ออกเจ็ดหนึ่งศูนย์หกนี่นี่นี่เห็นไหม อ่าสำหรับงวดต่อไปก็ ทำไม่ยากนะ เก้าแปดสี่เก้าศูนย์หก กับเจ็ดหนึ่ง หลักหกนี่แหละมามาทำมาเดินนะฮะ เขียนไปเลยหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตรงนี้นะ อ่ายังเหลืออีกแถวนะ ยังเหลืออีกชุดนะ อีกเส้นจวด เขียนแล้วใช่ไหมต่อไปแปด เขียนต่อกันเลยนะแปด หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าต่อไปแปดแปดตั้งตรงนี้นะ แปด เก้าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตรงนี้นะ อ่าห้ามาหลังเก้าเลยห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เลขกี่ตัวครับผม อ่ะ มาดูว่าเลขชนกันที่ตัวไหนนะอ่าชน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  เขียนชนไว้ตรงนี้ก่อนนะ หกสองสี่แปดนี่ตัวชนสี่แปด แปดสี่ตัวนี้ชนนะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หกหกศูนย์ สามเก้า สามเจ็ด เก้าห้าห้าเก้า อันนี้เป็นตัวเลขที่ชนกันนะ ชนสี่แปดหนึ่งสองสามสี่ชนกันสี่คู่นะกลับกันก็เป็น แปดตัว นะครับผม นี่กลับกันเฉยๆมันเลยดูเยอะนะฮะ อ่าดูเลขที่ชนกันแล้วน่าจะมาได้ไหม น่าจะมาได้ไหมนะฮะ งวดก่อนเข้าบนล่างนะงวดนี้น่าจะมาได้ไหมนะ ถ้าเอาตัวที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หกศูนย์ออกไปนะสี่ตัวนี่ เอาออกก็เหลือเก้าห้าห้าเก้ากับสี่แปดแปดสี่นะฮะ อ่ะตัวที่มาใหม่ๆก็เก้าห้าห้าเก้านะ กับสี่แปดแปดสี่นะ น่าจะเป็นตัวเลขที่น่าจับตามอง อ่ะลองไปหยิบลอตเตอรี่กันลองดูนะครับผม ว่าจะมากันได้ไหม เก้าห้าห้าเก้ากับแปดสี่สี่แปด นี่ก็เป็นวิธีเขียนเลขทิศสีมานะ ชนกันเก้าห้าห้าเก้ากับสี่แปดแปดสี่ สำหรับตัวอื่นมันเป็นเลขที่มาแล้วทั้งนั้นนะหนึ่งเจ็ดหกศูนย์หกศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่นะ อ่าก็เหลือแค่นี้เหลือสี่แปดกับห้าเก้านะ เหลือสี่แปดกับเก้าห้าห้าเก้า อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับผม มีไม่มาก อ่า สำหรับแผ่นนี้ก็เป็นเลขทดลองออกนะได้แค่นี้นะทดลองออก เห็นไหมเลขทดลองออก ฝากไว้ท้ายคลิปให้ดูเหมือนกันหน่อยนะ อ่ะสำหรับคลิป ที่มีชื่อว่าสูตรทิศหกมีนะก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม อ่ะบางสูตรบางงวดก็ไม่เข้าบางงวดก็เข้านะของทิศหกนี่ต้องตามเรื่อยๆ ทำให้เป็นนะเลขออกปุ๊บทำปั๊บไม่ต้องรอแอดมินนะ เอฟ ซี ทำได้เลย อำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมหมดเวลาพอดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ได้ชมทั้งสูตรทั้งตัวเลขนะฮะ